สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาดูลงภาพปิดตาเป็นของ พังพระการนะครับ ตาของพังพระการ ค่อนข้างกรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะเก่าหน่อยแต่เป็นผ้าใหม่นะครับยังถือว่าใหม่อยู่ จะโดนน้ำโดนอะไรนะฮะขึ้นคอขึ้นอะไร โดนน้ำโดนอะไรเป็นบ่อยนึงผมจะมาเล่าประวัติให้ฟังที่ผมไปเจอมายังไง ผมไปได้มานี่ผมได้มาจากเซเว่นนะครับ ได้มาเซเว่น อยู่กับหนังสือนะครับ เหลืออยู่องค์สุดท้ายเลยนะครับ น่าจะ259 บาทน่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นปิดตาของพังประการ ผมไปได้มา ตอนนั้นนี่ผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เป็นตอนนั้น ผมรู้สึกประทับใจครับ พระองค์นี้นะครับ ไปเจอพระองค์นี้เนี่ยไปเจอ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ อยู่ในเซเว่นนั่นแหละ ตอนนั้นไปทำงาน ตอนนั้นชีวิตผมนี่โอ้โหยังถือว่า ลำบากเลยอะครับ ครอบครัวนี่โดนจับนะฮะ โดนจับเรื่องที่ดินนะครับ เรื่องนาเรื่องอะไรแหละ เรื่องที่นานี่ไม่มีตังค์ โดนจับที่นาขายบ้านเลย ขายบ้านไปสู้คดีความนะฮะ เรื่อง ที่นามีปัญหากับ ทางหลวงเขานะฮะ กับราชการเขานะมีปัญหากัน ขึ้นโรงขึ้นศาลหมดตังค์ไปเยอะเลยครับ ผมเนี่ยไปทำงานก่อสร้างเลยเป็นกรรมกรเลยนะฮะ แล้วก็ไปทำงานอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยอยู่นั่น <coughs> แล้วก็ไป เดินเข้าไปในเซเว่นไปหาของกินนี่แหละครับ แล้วก็ไปเจอพระองค์นี้นะครับ อยู่ในเซเว่นเนี่ยเขาเป็นตัวหนังสือด้วยอะไรแบบบอกว่าอะไรปิดตาพังพระการเหล็กไหลพันล้านนะครับ เหลืออยู่องค์เดียวผมก็เลยไปหยิบมานะครับ พอหยิบมาแล้วผมก็เหล็กไหลพันล้านอะไรผมจริงนี่ผมไม่แขวนพระนะครับ ไม่เคยแขวนพระด้วย แขวนในตอนเป็นเด็ก พอโตมาก็ไม่แขวน ไม่แขวนไม่อะไรก็ได้ปิดพระ มา แล้วก็ได้พระมาแล้วก็เอามาไว้ที่กงที่นอนที่แคมป์คนงานนะครับไปนอนที่แคมป์คนงานแล้วก็ได้มาแล้วอยู่แล้วผมด้วยประมาณวันสองวันเนี่ยผมก็เลยฝันถึงนะฮะฝันถึงก็เลย เล่าให้เพื่อนฟังนะฮะเพื่อนฟังว่าไปนั่งดื่มอยู่เล่าให้เพื่อนฟัง ว่าฝันเห็นพระองค์นี้เนี่ยบูชามานะครับ บูชามา ได้วันสองวันแล้วฝันเห็นเลยเหล็กไหลพันล้านนี่พูดอย่างนี้เลยก็พูดให้เพื่อนฟังนะครับ โอ้คงจะรวยจริงหรือเปล่าเหล็กไหลพันล้านอะไรผมเงี้ย จะรวยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดไปอย่างนี้เลยครับตอนนั้นลำบากนะครับ ตอนนั้นชีวิตผม ไปหาตังค์มาสู้คดีความนะฮะ ไม่เคยลำบากด้วยนะครับไม่เคยลำบากแล้วมาลำบากตอนนั้นนะครับทำงานก่อสร้างแบกปูนเลยผมอ่ะ นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆนี่มีโทรศัพท์ ดังเข้ามานะครับมีคนโทรศัพท์ดังเข้ามา เป็นเบอร์แปลกๆเลยเป็นเบอร์ต่างประเทศนะครับโทรมา เบอร์ต่างประเทศโทรมาเลยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครนะผมก็เลยกดรับนั่งอยู่กับเพื่อน2 คนนะครับนั่งอยู่กับเพื่อน กำลังดื่มด้วยดื่มเบียร์ด้วยตอนนั้นนะ มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เป็นโทรมาถามผมเป็นเบอร์ต่างประเทศโทรมานะผมก็เลยกดรับไปนี่เป็น พี่ชายโทรมานะครับ พี่ชายโทรมาแต่ตอนนี้ผมซื้อมาเนี่ยผมลืมบอกไปว่าผมขอแล้วนะครับว่าถ้าเหล็กไหลพันล้านจริงๆถ้าทำให้ผมรวยจริงเนี่ยแสดงปาฏิหาริย์ให้ผมดูหน่อยได้ไหมผมพูดแบบนั้นนะครับตอนผมบูชามาจากเซเว่นนี่ว่าจะรวยจริงไหมจะดีขึ้นจริงไหมนะฮะ พอมีโทรศัพท์โทรมานะครับนั่นแหละครับที่ว่าโทรศัพท์โทรมา เป็นเบอร์โทรต่างประเทศผมก็กดรับเข้าไปเป็นพี่ชายผมโทรมานะครับพี่ชายผมนะครับพี่ชายผมนี่มันผมไม่ได้ติดต่อกับพี่ชายมาประมาณ3 ปีนะครับ2 ปีเกือบ3 ปีนะครับ เป็นพี่ชายผมโทรมา2 ปีเกือบ3 ปีมันไปอยู่ต่างประเทศนะครับขาดการติดต่อเลยนะครับพี่ชายผมเนี่ยหายตัวไปเลย หายตัวจากบ้านไปเลยขาดการติดต่อกันไปเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงไม่เคยติดต่อกันเลยนะฮะโทรมาหาผมนะครับผมก็ เล่าให้ฟังว่าครอบครัวโดนจับนะครับโดนจับเรื่องที่ดินที่นาผมนี่น้ำตาไหลเลยนะฮะ พูดไปร้องไห้ไปนะครับ พี่ชายผมก็เลยบอกว่าอยู่ไหนทำงานอะไรอยู่ตอนนี้มึงอยู่ไหนผมก็บอกผมทำงานก่อสร้างนะครับทำงานก่อสร้างอยู่จังหวัดนนทบุรี ผมพูดให้พี่ชายฟังพี่ชายผมก็ร้องไห้เหมือนกันนะครับว่าพี่ชายพี่ผมก็บอกว่าพี่ขอโทษอะไรเนี่ยพี่ชายผมก็บอกพี่ขอโทษ แล้วก็ให้มึงอ่ะกลับไปอยู่บ้านซะไปอยู่กับพ่อกับแม่เดี๋ยวพี่จะเปิดร้านค้าให้อะไรประมาณนี้นะครับพี่ชายผมบอกนะครับ พี่ชายผมเนี่ยเขาก็ทำให้จริงๆนะครับพี่ชายผมนี่คือมันหายตัวไปเลยนะครับหายตัวไปเกือบ3 ปีนะครับไม่เคยติดต่อกันเลย หายตัวไปไม่เคยติดต่อไม่เคยอะไรกันเลยแล้วอยู่ดีๆมันโทรศัพท์มาหาผมนะฮะ โทรศัพท์มาเนี่ยผมก็น้ำตาไหลแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ใส่กันทางโทรศัพท์นั่นเลยครับร้องไห้ใส่กันแล้วมันก็ส่งเงินมาให้จริงๆครับ ส่งมาให้50,000 40,000 30,000เป็นเดือนนะครับส่งมาเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วก็ไปสู้คดีความ จนคดีความเนี่ยจบแล้วนะครับจบไปแล้ว ก็เสียนาให้เขานะ1 ไร่ 3 งานนะครับโดนยึดไปนะโดนยึดที่ดินไป1 ไร่ 3 งานเพราะที่เรามาเกินไปนะครับ เราไปกินที่ ของเขาจริงๆนะฮะกินที่อุทยานจริงๆก็เสียที่ดินให้เขาไปก็จบคดีจบมาแล้วก็พี่ชายก็ส่งมาให้เขาเปิดร้านค้าให้นะครับ ผมก็ยัง ทุกวันนี้พี่ชายผมก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับนานๆคุยกันครับแล้วทีนี้ผมก็ยังงงแล้วผมก็เลยมานั่งนึกดูนะครับว่าเกี่ยวกับพระองค์นี้หรือเปล่าที่ผมไปขอเขาว่า ให้มีเงินจริงไหมให้ได้เงินจริงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ จะใช่จริงไหมจะเกี่ยวกันไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกวันนี้ผมก็ยังขึ้นคออยู่นะครับถ้าใช่จริงๆผมก็ขอบคุณมากนะครับ นี่คือปาฏิหาริย์นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทราบเหมือนกันว่าจะนี่กรอบผมยังไม่ได้ใส่ให้ท่านเลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมขอท่านนะครับขอพระปิดตานะครับ เมื่อก่อนตอนผมทำงานอยู่ก่อสร้างอยู่ ลำบากมากนะครับแบกปูนเลยผมอ่ะ ผมก็ขอท่านนี่แหละเอาไว้ตรงหัวที่นอนแล้วก็ฝันเห็นนะครับฝันเห็นนี่คือผมเล่าให้ฟัง ผมก็เลย เอาไว้ บนในกระเป๋าข้างผมเอาไว้ ผมรู้สึก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกันไหมนะครับแต่พี่ชายผมนี่หายไป3 ปีมัน ผมขอนะครับขอว่าขอให้ผมมีตังค์ให้ผมรวยๆได้ไหมให้ผมทำงาน มีตังค์เก็บได้ไหมแล้วผมขอไปอย่างนี้นะครับ แล้วอยู่ดีๆพี่ชายผมโทรมานะครับนี่ผมคือตกใจเลยอ่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกี่ยวกันไหมเพราะว่าผมฝันเห็นพระองค์นี้เลยนะครับฝันเห็นองค์นี้แหละ นี่คือเรื่องจริงนะครับสาบานได้นะครับเป็นเรื่องจริงเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันไหมนะครับแต่ผมเล่ามานี่ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับพระองค์นี้หรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับ พระปิดตาที่ผมบูชามาได้ 2-3 วันนะแล้วก็ฝันเห็นพระองค์นี้แหละแบบนี้เลยนะครับฝันเห็นแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ขอท่านนั่นแหละขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้มีตังค์ขอให้ มีตังค์ให้กลับไปอยู่บ้านไม่อยากลำบากไม่อะไรลำบากเป็นคนลำบากไม่เคยลำบากนะครับไปทำงานเป็นกรรมกรนะครับ ผมก็ตกใจแปลกเหมือนกันพี่ชายโทรมานะครับเป็นร้องไห้ใส่กันเลยว่ามึงไปอยู่ไหนมามึงรับรู้ไหมอะไรเนี่ยครับผมพูดไปเยอะหน่อย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ท่านช่วยผมหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะที่ผมขอเราทุกวันนี้ชีวิตก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับดีขึ้นกว่าตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นนี่ลำบากมากนะครับตอนนั้นโดนจับก็เลยลำบากเลยนะครับโดนจับเรื่องที่ดินนะครับก็เลยลำบากเลย ทุกวันนี้ก็จบไปแล้วนะ ครับโอเคครับวันนี้ก็ผมเอาเป็นภาพปิดตาผมมาเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังรู้สึกประทับใจนะฮะขอบคุณครับ